สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนสิบหน่วยนะครับสองตัวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณสูตรนี้จะใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งมีตัวเลขสองตัวนะครับย้ำว่ามาเฉพาะสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำมาไว้จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสองสองเจ็ดที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณย้อนหลังกันเอาเองนะครับงวดนี้เนี่ยคำนวณได้หนึ่งกับสองนะครับ ออกสอง สอง เจ็ดนะครับเข้าที่หลักสิบบนก็คือเลขสองนะครับ งวดนี้เข้าเลขสองนะครับ มันจะไปออกหลักร้อยเราก็ไม่นับนะครับเราต้องการสิบหน่วยเท่านั้นนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้แปดกับเก้านะครับผลรางวัลออกสาม แปดแปดนะครับสาม แปด แปดดังนั้นก็จะเข้าที่เลขแปด ในสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยคือเลขแปดตัวเดียวกันมันเบิ้ลนะครับ งวดนี้ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์ หนึ่งนะครับแล้วผลรางวัลออกสามศูนย์เก้านะครับเข้าที่เลขศูนย์นะครับนี่เลขศูนย์ มาในตำแหน่งสิบบนนะครับก็ถูกต้อง เอางวดถัดมาคำนวณได้สี่กับห้า ออกสาม ห้า สองเข้าที่เลขห้า เข้าที่เลขห้าในตำแหน่งสิบบนนะครับก็ถูก งวดถัดมาคำนวณได้เก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ผลรางวัลออกสาม เก้า สองเข้าที่เลขเก้า ในตำแหน่งหลักสิบนะครับ เข้าที่เลขเก้าในตำแหน่งสิบบน แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้สี่กับห้า ผลรางวัลออกสอง สี่ หกเข้าที่เลขสี่ เข้าที่เลขสี่ ในตำแหน่งสิบบนนะครับแล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้สองกับสาม ผลรางวัลออกสาม สอง สี่เข้าที่เลขสอง ในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับเลขสามมันไปอยู่หลักร้อยเราไม่เอานะครับเราต้องการสิบหน่วย เข้าที่เลขสองในตำแหน่งหลักสิบแล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้หนึ่งกับสองนะครับออกแปด ห้า สอง เข้าที่เลขสอง ในหลักหน่วยนะครับเข้าเลขสองในหน่วยบน แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดสูตรคำนวณได้สี่กับห้าแล้วผลรางวัลเลขท้ายสามตัวงวดล่าสุดก็คือแปด หก ห้านะครับแปด หก ห้า เข้าที่เลขห้า ในตำแหน่งหน่วยบนนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดสอง สอง เจ็ดที่ทำให้ดูมันเข้าดีหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทำให้ดูเก้างวดเนี่ยไม่มีงวดไหนไม่เข้านะครับ คราวนี้ก็จะมาคำนวณงวดใหม่ในงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับ ว่าสิบหน่วยบนสองตัวที่ผมเลือกมานะครับมันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเผื่อท่านใดในกำลังมองหาสูตรนี้อยู่นะครับ เอาจะใช้หลักหมื่น บวกกันสองครั้งเก้า เก้า สิบแปด บวกหน่วยบนสองครั้ง ห้าบวกห้าได้สิบ บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขเจ็ด บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งเก้าเก้า สิบแปด แล้วบวกหก บวกหกคงที่ สิบแปด บวกสิบเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกหก สามสิบสี่ สามสิบสี่ นะครับ มาบวกอีกเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด บวกสาม สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ มาบวกอีกแปด ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง หกสิบสอง หกสิบสอง มา หกสิบสอง มาบวกอีกหกก็เป็นหกสิบแปด ได้เลขแปด เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวกหนึ่ง ดังนั้นแปดบวกหนึ่งก็คือได้เก้า ได้แปดเก้า ได้ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สูตรเด่นสิบหน่วยบนสองตัวนะครับ จะเข้าอีกหรือเปล่าในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ต้องมารอดูคำตอบในวันนั้นนะครับ วันนี้เราก็ได้แต่เอาไปคิดกันก่อนนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ ถ้าใครชอบแปดกับเก้านะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบสองตัวนี้ รอดูสูตรอื่น <laughs> รอดูสูตรอื่น ย้ำว่าสูตรสิบหน่วยบนสองตัว อ่า มันไม่ได้มีแค่สองสูตรนี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่สูตรเดียวที่ผมเลือกมาเท่านั้นนะ ยังมีอีกเป็นร้อยๆสูตรนะครับ ผมก็หนักใจเหมือนกันนะครับ จะเลือกถูกหรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายยังไงก็ต้องเลือกนะครับ จะเลือกมา สี่ห้า สูตรมันก็ดูจะเยอะเกินไป ดังนั้น อชอบตัวไหนผมก็เลือกตัวนั้นมานะครับ ผมชอบแปดกับเก้านะครับ ผมก็เลยเลือกสูตรนี้มาหวังว่ามันน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกงวดนี้นะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขใครชอบตัวเลขไหนนะครับ ก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ใครชอบสูตรคำนวณนะครับ ก็จดสูตรไปหรือจะแคปหน้าจอไปได้นะครับ สูตรนี้ผมลงให้ทุกวันนะครับ สูตรลงให้ทุกวันนะครับ แต่สูตรไหนจะเข้าไม่เข้านี่ไม่ทราบนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ต้องไปพิจารณารอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้นะครับมีหน้าที่ลงอย่างเดียวนะครับ มีหน้าที่ลงอย่างเดียว ผิดถูกก็คงไม่ตำหนิกันนะครับผม เป็นเรื่องของโชคของลาภแนวทางมันมีค่อนข้างหลายสูตรนะครับ อ๋อก็น่าจะพอแค่นี้สิบหน่วยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้อมูลสูตรอื่น เดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ